กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Star 954 เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้หมอดาวจะพาทุกท่านมาเปิดดวงชะตา ประจำเดือน ตุลาคมนะคะ 2568 กันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาว ราศีเมษกันบ้างนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษทุกๆท่าน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะ มีดาวใหญ่ย้ายนะคะ ดาวใหญ่ดวงนั้นคือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ จะย้ายในวันที่2ตุลานี้นะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นอุดด้วย นะคะ ส่งผลในภาพรวมนะ จะเป็นในลักษณะของพลังงานของโชคลาภ ความเมตตานะคะ หรือการขยายตัวในเรื่องของการงานนะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ภาพรวมของชาวราศีเมษในเดือนตุลานะคะ เดือนนี้การเงินมีเกณฑ์ขยาย นะ ขยายตัวรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากงานหลักแล้วก็งานเสริมด้วย รวมถึงลาภลอยด้วยนะ ชาวราศีเมษ แต่คุณยังมีรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเข้ามานะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดี ส่วนในเรื่องของการลงทุน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนตุลานะ อันนั้นเป็นมุมมองของดวงดาวนะคะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคมว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน QR Code นะคะ แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องหมอดาวคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือสมัครเป็นสมาชิก ให้กับหมอดาวได้นะคะ มีช่องทางข้างล่างนี้มีรายละเอียดด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่ยิปซี ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตให้หมอดาวได้เปิด ไพ่ดวงชะตาของชาวเมษทุกๆท่านได้อย่างแม่นยำ นะคะ สาธุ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  เราจะมาเปิดดวงชะตาของคุณ นะคะ การงานการเงินคู่ครอง สุขภาพ นะคะ การเดินทาง ของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคมนะคะ ตัวตน ไพ่ในตำแหน่งแรกของชาวราศีเมษนะคะ คุณได้ไพ่ Judgment ชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของเวรกรรม ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ คุณเป็นคนที่เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ชาวเมษ เวลาคุณทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความคิดดี ทำดีเป็นหลักเป็นที่ตั้งเลยนะคะ ชาวเมษหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย นะคะ ชาวราศีเมษนะ คุณหว่านพืชอย่างไร คุณจะได้ผลอย่างนั้นอย่างแน่นอนในเดือนตุลาคม นะคะ ชาวเมษหลายๆคนอาจจะ กำลังที่จะได้รับข่าวดีทางด้าน การเงินการลงทุน เงินปันผล นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณ ลงทุนลงแรงไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ล้วนแล้วแต่จะเกิดประโยชน์หรือเกิดผลดีกับชาวราศีเมษ นะคะ ชาวเมษคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็จะทำ ขยันขันแข็งเต็มที่เลย ลงทุนลงแรงอะไรตรงนั้นเต็มที่ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีเมษนะ หน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ ในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณจะ ได้รับเจออะไรที่แบบว่า อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ big big surprise ของคุณก็ได้ นะ ชาวเมษนะคะ ได้รับข่าวดีนะ เป็นคนที่มีความเชื่อ ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะคะ ในตำแหน่งการเงิน การเงินของชาวราศีเมษคุณได้ไพ่โป๊ปไพ่พระ The Hierophant นะคะ คุณ จะ ได้รับเงิน รับทองจากความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ ความเป็นนักวิชาการ ความเป็นกูรู ความเป็นตัวยงในศาสตร์ในศิลป์ในธุรกิจการงานที่คุณทำนะคะ เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถจะได้เงินจากความรู้ความสามารถรวมถึง คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะคะ หรือจากผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ คนที่สนับสนุนส่งเสริม support คุณจะให้โชคให้ลาภคุณ นะ ชาว ราศีเมษนะคะ ตกในตำแหน่งการเงิน คุณอาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ได้ปรับเงินเดือน ได้เงินเดือนเยอะขึ้น นะ ตามความรู้ความสามารถ นะคะ ไพ่พระเนี่ยเป็นผู้รู้อยู่แล้วนะคะ เป็นกูรูอยู่แล้ว เป็นตัวยงอยู่แล้ว นะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณมีโอกาสได้ปรับเงินเดือน คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มีโอกาสได้เงินได้ทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่รักคุณนะคะ ที่สนับสนุนคุณ ที่ส่งเสริม support คุณ นะ ชาวราศีเมษนะคะ ในตำแหน่งการเงินเนี่ย คุณได้ไพ่พระแล้วเป็นเลข5ด้วยนะคะ จะเป็นอะไรที่ตรงกับดวงดาวมากๆนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือดาว5 ดาวเลข5ให้คุณกับชาวราศีเมษเลยทีเดียว นะคะ หาเวลาไหว้ดาวพฤหัสด้วยก็ดีนะคะ ชาวเมษนะ 2 ตุลา นะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่ง การงานนะคะ การงานของชาวราศีเมษเป็นอย่างไร โอ้โห คุณได้ไพ่ Two of Cups งานของชาวราศีเมษนะคะ จะ รายล้อมไปด้วยคนที่รักคุณ ที่สนับสนุนส่งเสริมคุณ support คุณนะคะ ชาวเมษในช่วงนี้นะ ไปติดต่อเจรจาในเรื่องงานนะคะ กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์อะไรก็จะ เป็นอะไรที่แบบสนับสนุนส่งเสริมคุณไปหมดเลยอะนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับในเรื่องของ การงานอย่างดี นะคะ จะมีคนรักใคร่ จะมีคนเอ็นดูผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม คู่หูคู่หุ้นส่วนก็ดีนะคะใครที่ทำงานร่วมกับคู่ partner หุ้นส่วน นะคะ ก็จะเจอหุ้นส่วนที่ดีก็จะเจอคู่ค้าที่ดี นะคะการงานคุณดีมากนะคะ หรือชาวราศีเมษในช่วงนี้ นะคะคุณก็อาจจะมี การทำธุรกิจกับคู่ครองคนรักก็ได้ นะคะถือว่าได้คู่หุ้นส่วนที่ดีมีคนรักใคร่มีคน support มีคนช่วยเหลือมีคนดูแลในเรื่องของงานนะคะคุณอาจจะไม่ได้ มีเวลามาจับงานตรงนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยบางคนทำงานส่วนตัวด้วยบางคน มีธุรกิจด้วยทำสองอย่าง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีคนที่เป็นคู่หูคุณช่วยแบ่งเบาภาระหรือว่าช่วย support ส่งเสริมในเรื่องของการงานของคุณนั่นเอง นะคะ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานคนที่อยู่ในแวดวงของสาย อาหารนะคะหรือว่าสายที่จะต้องพบปะผู้คนเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นใน field การงานของชาว ราศีเมษนะคะไพ่สองถ้วยนะ ธุรกิจทางด้านศิลปะร้านอาหารอะไรก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะคะมีความเจริญก้าวหน้าดีนะชาวราศีเมษ เรามาดูในตำแหน่ง คู่ครองคนรักบ้าง นะคะคู่ครองคนรักของชาว ราศี เมษเป็นยังไงโอ้โห คุณได้ไพ่ The Empress เลยนะ ชาวเมษคนโสดอยู่จะได้พบเจอเนื้อคู่คู่ครองคนรักที่ดี นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะมีผู้ชายที่เขาอยากได้คุณมาเป็นแม่ของลูกเลยอะนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะ ไปตกในตำแหน่งคู่ครองด้วยคุณจะพบเจอเนื้อคู่หรือว่าพบเจอคู่ที่ดีนะคะหรือชาวราศีเมษบอกว่าแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วก็จะเป็น คู่ที่ใช่ นะคะเป็นแม่ที่ดีของลูก นะคะ เป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นสามีที่ดีเป็นภรรยาที่ดีเป็นคู่ที่แบบว่าคู่สร้างคู่สมกันคุณมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีเมษใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่หรือ คนไหนที่ มีแพลนที่จะแต่งงานแต่งการสามารถแต่งงานได้เดือนตุลาคมนี้ นะคะ ใคร ที่อยากจะวางแผนมีบุตรคุณก็สามารถมีบุตรตั้งครรภ์ได้ในเดือนนี้เช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีเมษนะ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญา ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูให้การสนับสนุนคุณนะคะ ใครที่รอเซ็นสัญญาอยู่นะคะ ก็จะสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ นะคะ ประสบความสำเร็จวินวินกันทั้งคู่เลยนะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ในตำแหน่งคู่ครองคุณก็ดีนะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ เป็นคู่บุญคู่วาสนากันนะ ชาวราศีเมษในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสุขภาพร่างกายคุณเป็นยังไง ชาวราศีเมษคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของ คอบ่าไหล่นะ ข้อมือ นิ้วล็อก ข้อแขน มีอาการเคล็ด มีอาการปวดแขน ปวดข้อมือ ปวดนิ้วได้นะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อาจจะเกิดจากการทำงานมากเกินไป ออฟฟิศซินโดรม นะคะ หรืออาจจะแบบว่า หกล้ม นะคะ ซ้นข้อมือซ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ชาวราศีเมษต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ข้อมือ ไหล่ คอบ่าไหล่ เกร็งคอมากไป นะคะ ใช้แขนจนมากเกินไปนะ ทำคอมพิวเตอร์มากเกินไปนะ มีโอกาสที่จะปวดเมื่อยทางด้านข้อมือข้อแขน คอ บ่าไหล่ นะคะ นิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวเมษต้องระวังนะคะ ในตำแหน่งสุดท้าย โอ้โห ชาวราศีเมษคุณได้ Ten of Pentacles อันนี้ตกในตำแหน่งการเดินทางนะคะ ชาวราศีเมษจะมีโชคลาภใหญ่จากการเดินทาง นะ ใครที่รอการตอบรับในเรื่องของการเดินทาง การไปทำงานทางไกล การไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือชาวเมษหลายๆคนจะต้องเดินทางเป็นรูทีน นะคะ คุณมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยในเรื่องของการเดินทางไกล ยิ่งคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมษจะทำให้คุณรวยเลยนะ รวยแบบร่ำรวยพลิกชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ชาวเมษนะ ได้10เหรียญในตำแหน่งเดินทางด้วย ยิ่งเดินทางยิ่งรวย หรือไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกลจะทำให้คุณยิ่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวย นะคะ หรือชาวเมษมีโอกาสได้เดินทางไกลแล้วไปพบเจอ ช่องทางในการทำมาหากิน ใหม่ๆนะคะ หรือว่าไปเจอธุรกิจใหม่ นะคะ หรือไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจใหญ่ๆให้คุณ ก็ได้ นะคะ ชาวราศีเมษในเดือนตุลานี้เดินทางแล้วยิ่งรวยนะ รวยแบบพลิกชีวิตได้เลยนะคะ ชาวเมษคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเดินทาง เวลาคุณเดินทางไปสถานที่ที่คุณไม่เคยไปหรือว่ามีอันที่จะต้องแบบได้เดินทางไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ นะคะ มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ นะ รวยเป็นล้านล้านได้เลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้ นะคะ ก็ขอให้สิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับชาว ราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ขอให้คุณหยิบจับเงินแสนเงินล้านเงินก้อนใหญ่อย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าว ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณ คุณสามารถที่จะพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ